ปีนี้จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่พิเศษกว่าทุกปีก็คือปีครบรอบ นะครับธนาคารผมอายุหกสิบเอ็ด ธนาคารอายุเจ็ดสิบนะฮะ การตั้งธนาคารมาเกิดก่อนการไฟฟ้านครหลวงอีก ก็หวังว่าธนาคารคงจะ มีความรุ่งเรืองเจริญเจริญเติบโตต่อไปที่ทำไปในปีนี้นะครับตอนนี้เราณวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยเรามีสินเชื่อที่ปล่อยไปแล้วนะครับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ แต่จริงๆแล้วเป้า อันนี้เป็นเดือนสิงหานะครับแต่ถ้าณกันยาเนี่ยเราทำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แสนหก ละนะครับ ทีนี้ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าสินเชื่อสินเชื่อที่เราปล่อยไปทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ล้านล้านบาทนะครับหรือเราดูแลลูกค้าที่เป็นลูกค้าบ้านเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบัญชีนะครับ แล้วก็ในฝั่งของการฝากเงินนะครับเราก็ดูแล ในเรื่องของการระดมเงินฝากและการออมเนี่ยมีลูกค้าที่ฝากเงินกับเราอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทล้านล้านบาทนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเรามีการตั้งสำรองแม้ว่า เอ็น พี แอล เราในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยจะสูงขึ้นแต่ว่าเราก็มีการตั้งสำรองที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับทำให้ บี ไอ เอส ratio เนี่ยเราอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะนี่อันนี้ที่ผมเรียนไปนะครับเป้าหมายปีนี้เนี่ยเราจะปล่อยสินเชื่อประมาณที่รับภารกิจมาจากรัฐบาลนะครับก็คือ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทที่เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ล้านแล้วครับ คือคือนโยบายรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่า สิ่งตอนนี้ข้อดีคือตอนนี้เรามีรัฐบาลใหม่ นะครับแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ จากภาครัฐเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีออกหลายมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผมก็เชื่อว่าแนวโน้มของของการขยายตัวภาคอสังหานี่ยังคงจะดีอยู่นะครับ แต่ว่าในการขยายตัวของเศรษฐกิจทางด้านของอสังหาเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันก็เน้นเรื่องความยั่งยืนนะครับธนาคารก็ได้ปรับตัวตรงนี้มาในช่วง สองสาม ปีนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Green Loan หรือ Green Carbon นะครับเรามีสองส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งเราไปจับมือกับกฟผ.นะครับเพื่อทำโครงการบ้านเบอร์ห้าหมายความว่าเราออกแบบบ้านนะครับลูกค้าบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเรามีการออกแบบบ้านสักสิบแบบ อยู่ในเว็บไซต์แล้วลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแบบบ้านที่ประหยัดพลังงานที่ได้รับการรับรองจากการไฟฟ้านะครับแล้วก็ไปไปจ้างผู้รับเหมาแล้วมาขอสินเชื่อเพื่อสร้างบ้านตรงนี้กับธนาคารอันนี้เราก็ทำดำเนินการมาสักสองปีแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็สนับสนุนผู้ประกอบการที่ทำโครงการหรือเราเรียกว่า Pre-Finance ก็คือให้สินเชื่อเขาแล้วก็เป็นโครงการที่ประหยัดพลังงานอันนี้เราก็ทำควบคู่กันไปนะครับอันนี้ถ้าเป็นพวก Green Loan เนี่ยเราใช้โครงการชื่อว่าบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะครับกับบ้านเบอร์ห้าอันนี้นะครับซึ่งสองส่วนเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ก็คิดว่าน่าจะได้เกินเป้าครับ ส่วน ส่วนผู้ประกอบการอันนี้เราก็อย่างที่ผมเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการ แต่จริงๆแล้วทำเราไม่ได้ทำแค่เจ็ดโครงการนะครับ เราจับมือไปประมาณ ยี่สิบ กว่าโครงการละ แต่ก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆสร้างไปนะครับ แต่คิดว่าปี หกเจ็ด น่าจะ เห็นผลมากกว่านี้ โดยเฉพาะจะเห็นว่าแนวโน้มของ ของ ของเรื่องพลังงานเนี่ย ในเรื่องของรถ อี วี เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะสะท้อนกลับมาที่บ้านนี่แหละครับ ว่าบ้านก็ต้องประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ารถอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่โครงการที่สร้างบ้านขายก็ต้องมีที่ชาร์จของรถ อี วี นะครับ พอครบ เจ็ดสิบ ปีก็เลยออกโปรโมชั่นอะไรที่เกี่ยวกับเลขเจ็ดเลขศูนย์นะครับ นะครับ แต่ท่าน ฮะ เก้าหกอะครับ ฮะ เลขสวยเนาะ ก็ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าสนใจ ถ้าใครยังไม่มีบ้าน ผมอยากให้มาเข้าโครงการนี้ อันนี้ bottom line อยู่ตรงนี้ครับว่า สาม ปีแรกเนี่ย เฉลี่ยทุกอย่างเลยนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ผมเชื่อว่าต่ำกว่าในตลาดนะครับ แต่ต้องรีบมาทำนิติกรรมนะครับ เพราะว่าอันนี้เรา เราให้ทำนิติกรรมถึงแค่ สิบห้า พฤศจิกาเท่านั้นเองนะครับ จะเห็นว่า หก เดือนแรกเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด เอง นะครับ แล้วเดือนที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ สองจุดเจ็ด เฉลี่ยประเด็นก็คือ สามจุดเจ็ด อันนี้ผมให้กรอบวงเงินไว้แค่ สองหมื่น ล้าน ตอนนี้มีคนเข้ามายื่นกู้แล้วประมาณ ห้าพัน กว่าละ ผมคิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะเต็มนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆใครใครคิดจะซื้อบ้านตอนนี้รีบเลยครับ เนี่ยเข้ามาเข้าโปรแกรมนี้เลยครับ อันนี้ดีนะครับ แล้วผ่อนที่สำคัญคือผ่อนได้ถึง สี่สิบ ปีครับ สี่สิบ ปีครับ อันโปรโมชั่นที่สอง อันนี้ อันนี้ก็สำคัญ เดิม เดิมเนี่ยลูกค้าจะต้องออกมีภาระสองส่วนด้วยกัน คือค่าธรรมเนียมการจดจำนองส่วนหนึ่ง กับ ค่าจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์ อันนี้เราก็รับภาระให้ลูกค้า อันนี้ รับให้เยอะเลย ถ้าเป็นค่าจดทะเบียนการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเราให้ ให้ ส่วนใหญ่ลูกค้าครึ่งหนึ่ง เจ้าของโครงการครึ่งหนึ่ง เราก็มารับให้อีกครึ่งหนึ่ง ทำนองนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นโปรโมชั่นซึ่งคิดว่าจะช่วยลดภาระให้กับผู้ซื้อนะครับ แต่ แต่อันนี้ต้องทำพิธีกรรม ภายใน สามสิบ พฤศจิกาเหมือนกันนะครับ ผม ไม่กล้าเคลมนะว่าสูงสุดในตลาดเปล่า จะท่าน ซี เอฟ โอ ผมว่าเราให้ดอกเบี้ยอันนี้ข้อดีประการที่หนึ่งคือเงินฝาก ไม่เสียภาษี รับดอกเบี้ยรายเดือน อ่า อันที่สองที่ดี รับดอกเบี้ยรายเดือนนะครับ เหมือนนโยบายรัฐบาลไงจ่ายดอกเบี้ย ไอ้จ่ายเงินเดือนสองครั้งใช่ไหม <laughs> อันนี้เราจ่ายดอกเบี้ยรายเดือนนะ ก็จะเห็นว่าในช่วง ในช่วง สิบห้า เดือนแรกอาจจะดูเหมือนต่ำนะครับ แต่ช่วงท้าย เก้า เดือน หก เดือนสุดท้ายเราให้ เจ็ดจุดเจ็ด เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ประมาณ สูงสุดคือประมาณ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เสียภาษีนะ ถ้าคิดแท็กกลับไปเนี่ย ประมาณ สองจุดเจ็ด มั้ง เกือบเกือบ สองจุดเจ็ด นะฮะ อันนี้ถือว่า แล้วฝากแค่ระยะเวลาฝากแค่ ยี่สิบสี่ เดือน อันนี้เป็นสลากออมทรัพย์ขาเพิ่มพูนจริงๆขานี่ขายดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ทำมาทำโปรโมชั่นคือเราบวกบวกไปให้อีก เอ่อ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ เพิ่มอีก จุดสองห้า อ่า เป็น หนึ่งจุดสี่ อันนี้ แต่ประเด็น ประเด็นเรื่องดอกเบี้ยก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าของแถมอ่ะเราให้ ให้ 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 ให้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็อยาก ได้ลุ้นรางวัลครับ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องมาเก็งเลขเหมือนตะกี้ที่ผมบอกนะฮะ อันนี้ถูกรางวัล ถ้าซื้อมากก็มีโอกาสถูกเลขท้ายสองตัว อะไรทุกงวดนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ธนาคารได้ดำเนินการมาต่อเนื่องนะครับ คือ พอเป็น เอ็น พี แอล เราได้มาเป็น เอ็น พี เอ เราก็เอามาขาย อันนี้ผลตอบรับดีนะครับ เพราะว่า ทรัพย์ธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราจะมาขายเนี่ยเราก็จะปรับปรุงก่อน ปรับปรุงก่อนแล้ว ทรัพย์บางแห่งนี้ก็แต่ก่อนอาจจะอยู่ไกล ตอนนี้อยู่ในทำเลที่ ที่ทำเลที่ตั้งที่ดี อาจจะมีรถไฟฟ้าผ่านนะครับ อันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเยอะเลยครับ อันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ เข้ามาดูนะครับ ที่ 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 ที่เว็บไซต์เรานะครับ ถ้าสนใจอันไหนก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ อันนี้มีค่าธรรมเนียมโอนไหมท่าน ท่านรองมีฟรีค่าธรรมเนียมโอนอะไรไหม ไม่มีใช่ไหมครับ แต่มาผ่อนเราได้ไง ใช่ไหม เออ ข้อดีคือ เออ ข้อดีคือซื้อกับเราแล้วผ่อนได้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ ที่ ที่ผ่านมาเนี่ยผมให้ตัวเลขคร่าวๆนะฮะ เรามีลูกหนี้ที่เข้าโครงการ ปรับโครงสร้างหนี้ของเราใช้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนเนี่ยไปประมาณ ถ้าผมตัวเลขผิดท่านลองแก้ไขนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน นะครับ ที่เราให้ความช่วยเหลือไป แล้วก็ การให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นมาตรการที่ เช่นลดดอกเบี้ย หรือลดการผ่อนชำระเงินต้น ลดลดเงินงวดอะไรมีเรามีหลายมาตรการ แต่ bottom line ก็คือลูกหนี้ที่รับความช่วยเหลือไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน เอ้ย เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยกลับมาเป็นหนี้ดีประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังคง อยู่ในมาตรการก็ประมาณสักเนี่ยฮะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ยังต้องให้ความช่วยเหลืออยู่ ก็แปลว่า พอ ภาวะเศรษฐกิจ นี่มันสะท้อนเศรษฐกิจด้วยไง พอเศรษฐกิจมันเริ่มไปได้ ก็คือ คือ คือคนเราอะ ยังไงบ้านก็ยังอยากรักษาไว้นะครับ เพราะก็ต้อง เราก็ต้องให้ ให้ยืด ยืด ทั้งยืดทั้งลด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ ให้ ให้วินวินกัน
ต้องขอเรียนอย่างนี้นะคะในการพิจารณาสินเชื่อธนาคารเนี่ยเราใช้เกณฑ์ปกติในการพิจารณาไม่ได้ไม่ได้เข้มงวดขึ้นกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นในการปฏิเสธสินเชื่อของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่อนข้างน้อยมากนอกจากลูกค้าเนี่ยรายได้ไม่ไม่มั่นคงจริงๆหรือภาระหนี้สูงจริงๆถึงจะปฏิเสธสินเชื่อแต่ตรงนั้นน่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงเพราะธนาคารก็ยังมี financial literacy ให้ลูกค้าไปเตรียมความพร้อมก่อนกู้นะคะก็จะมีการให้เข้าโรงเรียนการเงินก่อนไปทำไปทำเรื่องเอกสารไปทำเรื่องประวัติการกู้ให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมาเข้าในการขอกู้เงินนะคะก็คือถ้าสามารถกู้ได้ก็ให้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กำไรเยอะไหมครับท่าน
กำไรปีนี้อะฮะ
ครับ
เป้าสี่หมื่นสี่ หมื่นสี่ฮะหมื่นน่าจะหมื่นสี่ เจ็ดเดือนแปดพันกว่าล้านแล้ว เดี๋ยวที่ตัวเลขได้เนี่ย พี่จะบอกเลย
ก็ ในส่วนภูมิภาคก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกรุงเทพก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเงิน
วงเงิน
วงเงินก็อยู่ในระดับประมาณ สามถึงห้า ล้านค่ะ
เฉลี่ยเฉลี่ยใช่ไหมครับถามว่าเอ๊ะเดิมมันแค่เจ็ดแปดแสนเองนะตอนนี้แสดงว่าบ้านแพง
ถ้า ถ้าถ้าภูมิภาคเนี่ยเฉลี่ยจะเฉลี่ยต่ำหน่อยค่ะจะอยู่ที่ประมาณล้านแปดถึงถึงสามล้าน ค่ะ
คือมันอยู่ที่มันอยู่ที่
แสดงว่าคนกู้บ้านนี่ กู้มากขึ้นถูกไหมครับบ้านแพงขึ้น
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้ากรุงเทพนะถ้าถ้าพูดถึงกรุงเทพเนี่ยบ้านแพงแพงอยู่แล้ว ไม่มีสองล้านต่ำกว่าสองล้านแทบจะไม่มีแล้วต้องสองล้านห้าขึ้นสามล้าน อ้าวแต่ต่างจังหวัดยังมีอยู่ฮะล้านห้า เพราะว่ามันมีโครงเรามีโครงการ สินสินเชื่อภาครัฐตามนโยบายอ่ะไอโครงการบ้านล้านหลังอ่ะ พวกนั้นล้านล้านห้า แต่ว่าก็ไม่ได้จำนวนรายก็ก็ ก็เยอะอยู่ครับที่ปล่อยไป
เรียนถามครับว่าในส่วนนโยบายรัฐครับธกสมาพักหนี้ ในส่วนของอาคารสงเคราะห์เราได้มีการรับการบ้านมาในการที่จะปรับโครงสร้างหนี้ดูแลหนี้หรือว่าช่วยเหลือบางส่วน ตามนโยบายของเราเพราะว่าต่อไปพอพักหนี้แล้วเขาจะ มีกลุ่มอื่นครูราชการครูกลุ่มอื่นที่จะช่วยเหลือเป็นเฟสสองเพิ่มเติมเราธอสได้มีการปรับหรือรองรับศึกษานโยบายตรงนี้ยังไงบ้าง
คือคือจริงๆนโยบายนี้เรา เราจะทำอยู่แล้วครับไม่ไม่คือคือคือถ้าเป็นสถาบันการเงินแบบ ที่เป็นกู้บ้านเนี่ยมัน พักพักหนี้ จะใช้คำว่าที่เราทำมาตรการยั่งยืนเนี่ยมันก็มีนะครับก็พักหนี้อยู่แล้วล่ะถ้าถ้าถ้าถามเพราะว่าจ่ายแค่ดอกเบี้ยบางมาตรการจ่ายดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ หรือตอนที่โควิดบางมาตรการนี้งดจ่ายเลยก็มี ทำเราทำอยู่ครับอันนี้ไม่ไม่ ไม่คิดว่า แต่รัฐบาลไม่ได้ไม่ได้ มอบนโยบายเรื่องนี้มานะครับ แต่นโยบายที่ท่านท่านอยากให้ให้เรา เอ่ออยากทำก็คืออยากให้คนไทยเข้าถึงสินเชื่อ บ้าน ได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง แล้วก็ ไม่อยากให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สร้างภาระให้กับอย่างที่ผมเรียนนะครับอย่าง ถ้าถ้าสามารถรักษาเสถียรภาพความแข็งแกร่งรวมไปถึงดอกกำไรได้ก็ ไม่เอากำไรสูงสุดให้อย่างที่เรียนนะครับอย่างที่พี่ตะกี้พี่เอื้อฟ้าถามก็พยายามตรึงดอกเบี้ยให้นานที่สุดให้ให้ลูกบ้าน เพราะการขึ้นดอกเบี้ยนิดเดียวเนี่ยลูกบ้านบางทีก็ก็รับภาระเพิ่มขึ้นสามร้อย ห้าร้อยนะครับ
นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการค่ะและก็ท่านรองทุกๆท่านเลยนะคะที่ได้ตอบคำถามพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะคะดิฉันนะคะขอเป็นตัวแทนนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ